หาเงินกับนายหน้า TikTok ด้วยแอปพลิเคชันน้องใหม่ Threads สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับกูรูสอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพ ใครยังไม่ติดตามช่อง YouTube นายตุ๊ก Infinity แปดแปด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รับข้อมูลข่าวสารนะ ช่วงนี้จะมาอัปเดตเทคนิคแล้วก็วิธีการหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆให้กับเพื่อนๆ แต่ถ้าใครอยากเรียนรู้นะครับในกลุ่มปิดมีนะครับคอร์สเรียน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แต่ใครอยากเรียนฟรีก็เรียนใน YouTube เอาละกันเนาะ อ่ะ มา ทีนี้ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการสร้างรายได้นะครับกับนายหน้า TikTok นะครับ ด้วยการโพสต์ในแอปพลิเคชัน Threads นะครับของน้องใหม่เนาะ เป็นเป็น Threads Threads เนี่ยเป็นน้องใหม่นะครับ เรามาลองดูว่าถ้าวันนี้เราเริ่มเล่นก่อนเรามีโอกาสสร้างได้ได้ก่อน แต่ว่าเราก็ต้องโพสต์เยอะๆนะครับ อ่ะ มาเริ่มต้นกัน ทีนี้วิธีการที่เราจะโพสต์เนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องไปเอาข้อมูลใน TikTok มาใช่ไหมครับ อย่างผมเนี่ยผมก็ไปเอาข้อมูลต่างๆใน TikTok มาแล้วนะครับ เนี่ยผมจะสมมติผมจะโพสต์สินค้าตัวนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ไปเพิ่มข้อมูลแล้วเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ เนี่ยผมก็พร้อมที่จะขายแล้ว ทีนี้เนี่ยผมก็จะไปในผมก๊อปข้อมูลไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมก๊อปไปแล้วนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมก็จะไปขายแล้วนะครับ ผมก็เลย Copy ข้อมูลเอามาวางไว้ในโน้ตแบบนี้เลยเห็นไหมครับ แล้วผมก็จะคัดลอกข้อมูลไปนะครับ คัดลอกข้อมูลตรงนี้ไปนะครับ มีเก็บเงิน มีเก็บเงินปลายทาง อ่ะ แก้ไขข้อมูลหน่อยนะครับ อ่ะ ตามนี้เลย คัดลอกไปนะครับ ปั๊บ แล้วก็เข้าไปที่แอป แอป Threads นะครับ อ่า แอป Threads นะ พอเราไปที่ Threads เสร็จปั๊บ เรากดโพสต์เลยครับ แล้วเราก็ไปเลือกคลิปวิดีโอมาคลิปวิดีโอต้องมีความยาวไม่เกินนะครับ คลิปวิดีโอต้องมีความยาวไม่เกินนะ หนึ่งนาทีนะครับ อ่ะ ผมเอาข้อมูลมาวางครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วผมก็สามารถที่จะโพสต์ได้เลย ทีนี้เนี่ยผมก็จะคัดลอกลิงก์อันนี้เอาไว้นะครับ คัดลอกเอาไว้ก่อนนะนะครับ คัดลอกไว้ทำไมเดี๋ยวจะบอก อ่ะ กดคัดลอกไว้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะโพสต์เลย ผมก็กดโพสต์ไปนะครับ แล้วก็รอให้ระบบเนี่ยมันอัปเดตให้เราเรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยผมก็โพสต์ไปแล้วนะครับ ทีนี้ต่อมาต่อมาสิ่งที่เราจะทำใช่ไหมครับ คือเราข้างล่างเนี่ยในระบบเนี่ยมันจะมีเรื่องของการแชร์นะครับ ซึ่งเราสามารถแชร์ลิงก์ของเราตรงนี้เนี่ยนะครับ ไปในส่วนไหนครับ แชร์ไปที่ ไอ จี ได้ อ่ะ กดเลยครับ ไหมครับ พอเรากดตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า เอ่อ add to story ครับ ก็กดที่ add to story นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งเข้ามาหน้านี้ โดยการเอารูปภาพอันนี้มาวางไว้ให้เรานะครับ แต่ก่อนที่เราจะโพสต์ให้เราไปที่ตัวอีโมจิอันนี้นะครับ ไปที่อีโมจิข้างบน แล้วก็ไปตรงคำว่าลิงก์ครับ นี่ลิงก์นี้นะครับ ลิงก์นี้นะ แล้วเราก็กดเข้าไปครับ แล้วเราเอาลิงก์นะครับ เอาลิงก์ที่เรา Copy มาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เอามาวางตรงนี้ อ่า วางลงไป มาไหมอ่ะไม่มาไม่เป็นไร กลับไป Copy ใหม่นะครับ ผมก็จะเข้าไป Copy ในโน้ตที่ผมเอาเก็บไว้นั่นเองนะครับ กดคัดลอกมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ใน Threads ใหม่ อ่าเข้ามาในใน ไอ จี ที่เราจะโพสต์นะครับ อันนี้คือเข้ามาใน ไอ จี นะนะครับ ผมคัดลอกข้อมูลแล้ว แล้วก็เข้ามาใน ไอ จี แล้วก็ตรงนี้เราจะใส่ข้อความนะครับ อ่า แจกพิกัด สั่ง ซื้อ อ่ะ ใส่เข้าไปเลยครับ เราก็ ใส่เข้าไปอ่ะอีโมจิสักอันนึงนะครับ คนจะได้เห็นชัดๆเนาะ ว่าถ้าอยากสั่งซื้อสั่งตรงนี้นะครับ อันนี้ผมคัดลอกลิงก์มาจาก TikTok เนาะนะครับ เสร็จแล้วผมก็มาวาง เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมกดเสร็จแล้วนะ อันนี้ผมใส่ emotion แล้วก็กดเสร็จนะครับ กดเสร็จนะ มันจะช้านิดนึงพอดีผมอัดในคอมเนาะ เห็นไหมครับ มาแล้ว อันนี้ผมจะคลิกสักหนึ่งทีนะครับ เพื่อมีการปรับเปลี่ยนให้สีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง แล้วผมก็จะลากอันนี้มาไว้ข้างบนแบบนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมแจกพิกัดสั่งซื้อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้ดูว่าพอเราเขียนไปอย่างเงี้ยมันจะมีข้อดียังไงนะครับ อ่ะ ให้เราคลิก ตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะแชร์แล้วก็โพสต์ลงไปใน story ของตัวของอะไรครับ ของ ไอ จี แล้วนะครับ อ่ะ กดไปเลยครับ แชร์ไปเลยครับ เห็นไหมครับ ก็เสร็จแล้ว ทีนี้มันก็จะมีแชร์อยู่ในนี้ใช่ไหมครับ ผมก็กดเห็นไหมครับ พอผมกดเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีลิงก์นะครับ ถ้าเขาคลิกไปซื้อก็จะได้ หรือถ้าผมคลิกที่ตรงนี้ คลิกที่ตรงนี้ตรงไหนก็แล้วแต่ มันจะมีคำว่า ดูบน Threads เห็นไหมครับ ดูบน Threads เงี้ย ก็คลิกที่ Threads เห็นไหมครับ นั่นแปลว่าลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะนะครับดูสินค้าของเราใน ไอ จี นะครับ แล้วสนใจอยากสั่งซื้อแล้วนะครับ เข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมในใน Threads ของเราได้ด้วย เห็นไหมครับ ถ้าลูกค้าเขาโอเคเขาสั่งซื้อใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะมีรายได้ได้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการใช้ตัวของเอ่อ Threads นะครับ อ่ะทีนี้หลายๆคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วเราสามารถโพสต์เป็นรูปภาพได้ไหมโพสต์เป็นรูปภาพก็ได้นะครับ วิธีการโพสต์ก็คือให้เราออกไปเนาะแล้วก็เราก็เข้าไปเลือกโพสต์นะครับ ก็เลือกโพสต์จากตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพของเรามานะครับ เลือกรูปภาพจากตรงไหนครับ ก็เหมือนเดิมจากตรงนี้เนาะ นะครับ แล้วเราก็เอารูปภาพที่เราต้องการมามาวางไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปคัดลอกข้อความครับที่อยู่ในโน้ตของเรา นะครับ เห็นไหมแล้วเราก็เอามานะครับ นี่เลยแชร์นะครับ แบบนี้ อ่ะคัดลอกแล้วเราก็วาง เห็นไหมครับ พอ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดโพสต์ไป ข้อมูลต่างๆ ตรงนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆทำเป็นอยู่แล้ว การคัดลอกลิงก์ การคัดลอกข้อความเนาะไหมครับ นี่ก็สามารถทำได้แล้ว ถ้าเราอยากแชร์โพสต์ไปที่ ไอ จี ก็แชร์ไปได้เหมือนกันเห็นไหมครับ นี่มันก็จะขึ้นมาที่ ไอ จี แบบนี้เนาะ อ่ะก็ไปลองเล่นกันนะครับเพื่อนๆก็ขอให้มียอดขายกันเฮงๆปังๆมันเน้นเรื่องของปริมาณนะครับตอนนี้เพราะว่ามันยังไม่มีการปิดกั้นการลดค่าอะไรเขาให้คุณเล่นได้เต็มที่เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องโพสต์ทีๆโพสต์รัวๆโพสต์แบบไม่ต้องคิดอะไรนะครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆจะมีรายได้ตรงนี้วิ่งเข้ามานะครับโอเคไหมเน้นความขยันนะครับสู้ๆอ่ะว่าแล้วก็ไปสร้างรายได้กันนะครับก่อนจะไปเริ่มต้นนะครับก่อนจะจบนะครับแหมก่อนจะไปเริ่มต้นเลยก่อนจะจบนะครับก็ฝากให้ไปช่วยกันกดติดตามกด Subscribe นะครับช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับใน YouTube แล้วก็ใน TikTok นะครับขอคนละหนึ่ง Subscribe ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับเทคนิคดีๆเพื่อสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆได้ไหมครับอ่านะก็ฝากติดตามได้อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ